นี่คือซีซั่นใหม่นะครับมันคือ Minecraft นั่นเอง พูดเบานี่คือ Happy Land นะฮะ
แดน
งูกินโคลนเข้าไป
โห โห
อันนี้งู
งูไดโนเสาร์
งูหรือว่าเป็ด
โหเป็ด
งู
ได
นะฮะ
หรือว่าเป็ดเป็ด
ไดโนเสาร์นะฮะ
เป็ดไม่รู้แยกไม่ออกเรียกเรียกว่า
งู บอกว่างู
เรียกว่า ปูกับเง็ดก็แล้วกัน เป็ดกับงู อันนี้อันนี้คือลิฟต์น้ำนะฮะ
อันนี้จะ จะมาทดลองกัน
อย่าทดลองนานนะฮะ ขี้เกียจนั่งกัด ก็ไม่ต้องกัด
ลงเลย ออดออดจากดีเจด
อ๋อจะลิงจูดถุงซอ โอ้โหแล้วมันดำน้ำเก่งได้ไงวะเนี่ย
นี่
ถ้าคนดำน้ำไม่เก่งนี่ตาย อ๋อ
ออดออกออกออกนี่ฮะเฮ้ยพาไปชมลูกกระ ลูกลูกสี่เหลี่ยม
ลูกตาหน้าแบน
ลูกลูกสี่เหลี่ยมนะ
ที่สร้างกัน
ที่ที่ที่ผมเพิ่งสร้างเองนะ
อย่า
ลา
พูดแทรก
ฮะ
ผมเป็นคนสร้างนะ
อย่าพูดแทรกกันดิ
ผมเป็นคนสร้างลูกกระตาสี่เหลี่ยมนะ นี่
แต่เขาแต่เขาสร้างไอ้ตรงลูกตามาลีซาสร้างคิ้วเตสร้างหน้ากับปาก
ไปดูดูบ้านกันดูบ้าน
แล้วก็ หูฟังอย่างกับ
อันนี้บ้าน
ดูบ้าน
วิทยุ
ซันตาคลอส
อันอันนี้คือตั๋วเข้าบ้านนะ
ไหนดูดิ ตั๋วเข้าบ้าน
นี่ไง
เดี๋ยวขอเอา เอ็ม พี ซี ก่อน
เอ้ย ก็มี เอ็น พี ซี อยู่ในนั้นแล้ว
เขามานอนข้างล่าง
โอ้ย จะเล่าวันนี้
อ้าวไล่ตาขึ้นมาข้างบน
หวัดดียังวะ
เอ็ม พี ซี สวัสดี
ช่างมันจบสวัสดีสวัสดีครับ
ได้ตัว
บ๊ายบาย เออ
นั่งกัด
นี่มาจะมาถ่ายคลิปบอลนะ นี่ฉันถ่ายคลิปบอลลงยูทูบ
บ๊ายบาย
ให้ฉันถ่ายคลิปบอล
ไอโซหันหน้ามาหน่อยดิ
ผมชาลีแชปปุย
เออ นั่นแหละชาลีไปลงละ บ๊ายบาย